สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะก็ต้องขอต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการครับวันนี้เนี่ยผมสัญจรมาที่จังหวัดสมุทรสาครอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่าต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้วันนี้ผมมาเนี่ยบรรยากาศที่นี่นะฮะก็คือวัดน่วมกานนท์ มีพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาคร เรามาวันนี้เนี่ยเพราะเราจะมาดูความคืบหน้าของวัดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมา พระนอนเนี่ยก็คือพระพุทธศรีหาไสยาสน์นะฮะหรือชื่อว่าพระพุทธชัยมงคล นะครับชื่อตามตำบลเลยก็คือตำบลอำเภอเนี่ยตำบลชัยมงคลตรงนี้นะเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครวันนี้เนี่ยวัดนี้มีความเขาเรียกว่าพัฒนาเนี่ยอะไรหลายๆอย่างอย่างไรเดี๋ยวเราจะพากันไปชมนะครับแต่ว่าจุดที่ผมยืนอยู่เปิดรายการตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะด้านหลังเนี่ยนะครับก็เข้ามาเนี่ยคือถ้าใครที่ว้าวุ่นใจมีปัญหาเข้ามาแล้วก็จะเจอน้ำตกเย็นๆ สบายใจฮะแล้วก็จะเป็นศิลปะแบบเมียนมานะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถิ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าสมุทรสาครส่วนใหญ่นะฮะชาวรามันทั้งนั้นเมียนมาเยอะนะฮะแล้วก็จะมีทาง ชุมชนเนี่ยนะฮะเขาก็จะมาช่วยกันแล้วหลวงพ่อเองก็คืออยู่ในชุมชนตรงนี้มีทั้งชาวพุทธนะครับ หลายๆเขาเรียกว่าหลายชาวพุทธชาวรามันเมียนมาเขมรลาวครบเลยนะฮะในบริเวณตรงนี้มีไทยใหญ่โอ้โหเยอะนะฮะก็เรียกว่ารวมหลายๆชนชาติอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครวันนี้เรื่องราวของวัดเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วเขาบอกว่าจะมีงานประจำปีก็คือวันที่19เดือนนี้นะฮะ19 กุมภาพันธ์เนี่ยยาวไปเลยท่านผู้ชมถึงวันที่23 5 วัน4 คืนเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันนะฮะแต่ช่วงนี้ต้องขอพักกันสักครู่ก่อนท่านผู้ชมฮะแต่ก่อนจะพักนะฮะ ใครมีโทรศัพท์เนี่ยหยิบขึ้นมาก่อน นะฮะหยิบขึ้นมาท่านผู้ชมฮะหยิบขึ้นมาเลยนะแล้วโทรศัพท์ไปที่หมายเลขเนี่ยที่วัดเจ้าอามเนี่ยเขาแจกพระฟรีนะฮะงานนี้เนี่ย ให้ฟรีเป็นสมเด็จหลังพระคาถาชินบัญชร5ท่าน5องค์นะฮะโทรไปเลยฮะช่วงนี้แหมเปิดรายการเราแจกก่อนเลยแล้วพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าผมจะพาท่านทัวร์ที่วัดนุ่มกานนท์ครับ ครับท่านผู้ชมฮะกลับเข้าสู่รายการนะครับในช่วงนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับพระอาจารย์นะฮะก็คือท่านพระมหาสุรินทร์นะครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับ ก็ต้องเรียนถามนิดนึงนะฮะพระอาจารย์เพราะว่าถ้าพูดถึง
เจริญพรเจริญพร
วันที่เราแต่ก่อนเนี่ยผมมาวัดนุ่มกานนท์
เจริญพรเจริญพร
ใช่ไหมฮะ ตอนนั้นนี่ยังไม่ขนาดนี้ผมบอกงี้นะฮะคือมองแล้วตอนนี้เนี่ยมีการปรับทัศนวิสัยนะฮะแล้วก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหลายองค์
เจริญ เจริญพรเจริญพร
ใช่ไหมฮะแล้วผมเห็นอย่างหนึ่งครับพระอาจารย์ฮะก็คือมีญาติโยมที่หลั่งไหลมาบางคนถือน้ำมา เขาถือน้ำมาเป็นแพ็คแล้วมาถวายเขามาทำอะไร
เขาก็มาถวายเพื่อแก้บน
ฮะ ครับ
หลวงพ่อพระหาย
อือฮึ
ซึ่งเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดน่วมกานนท์
อืม ครับ
เพราะว่าโยมทั้งหลาย ที่มาที่วัดน่วมกานนท์นี่ส่วนมากก็จะมาขอพรจากหลวงพ่อหาย
อือฮึ
บางท่านก็ไม่สบาย
ครับ
เป็นโรคหรือว่าเป็นอะไรต่างๆสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตเมื่อมาถึงที่นี้แล้วมาขอพรกับหลวงพ่อแล้วกลับไปก็มีความสุขความสบาย
อือฮึ ครับ อืม ครับ
ที่เป็นไข้เป็นโรคหรือว่าอะไรต่างๆก็หาย
ครับ
เมื่อหายแล้วก็มาถวายแก้บนกับหลวงพ่อ สิ่งที่มาแก้บนก็มีมะพร้าวบ้าง
อือฮึ
กล้วย
ครับ
นะแล้วก็น้ำ
อืม
มาถวายหลวงพ่อแล้วก็สิ่งอีกหลายๆอย่างแล้วแต่โยมคนนั้นว่าจะอธิษฐานอะไรไว้
ครับ ครับ
ว่าอธิษฐานจะเอามะพร้าวมาถวายก็เอามะพร้าวมา
อ๋อ
บางคนก็เอาไข่มาต้มไข่เป็นเยอะเป็นร้อยลูกก็มี
โอ้ยครับ
<laughs> มาถวายหลวงพ่อ
ที่หมายถึงว่าเขา มาแก้บน
แก้บน
หลวงพ่อพระหาย
พระหาย
คืออะไรฮะหมายถึงยังไงครับ
คือชื่อนี้เป็นชื่อที่ ญาติโยมเนี่ยเขาตั้งกันขึ้นมา
ฮะ
นะเพราะว่าเขามาแล้วเขาหา
อืม
ยจากเป็นอัมพฤกษ์มั่ง
เออครับ
เป็นอัมพาตบ้างอะไรเนี่ย
มีอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
มีอย่างนั้นก็มี
คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี่แยกนะฮะท่านผู้ชมคืออัมพฤกษ์เนี่ยก็คือยังรู้สึกยังแบบครึ่งนึงอ่ะแต่ถ้าอัมพาตนี่แบบสนิทนะฮะแต่ว่าหาย
มันพึก ครึ่งหนึ่ง สนิท หายบางคนนะเป็นบางคนก็หาย
ฮะ ครับ
แล้วก็เมื่อหายแล้วก็มาแก้บนแหละ
อืม ครับ
เอามะพร้าวมั่งอะไรมั่งสิ่งที่อธิษฐานเอาไว้ไข่
ครับ อืม
เยอะ
ฮะ
<laughs> กล้วยมีทุกวัน
มีทุกวันเลยนะฮะ
<laughs> มีทุกวันเนี่ย
ครับก็คือหลวงพ่อหายเนี่ยก็คือท่านเป็นพระพุทธรูปนะครับปางเปิดโลก
เปิดโลกเป็นพระทั้งสมัยอยุธยา
นะฮะ ครับ
200-300 ปีมาแล้ว
ฮะฮะ
นะที่ซึ่งมีผู้มา
อือฮึ
ถวายไว้ที่วัดน่วมกานนท์
ครับ
แล้วก็ที่แรกก็ตั้งเอาไว้แล้วก็คนก็มาบูชาตามปกติเนี่ย
อือฮึ
ทีนี้บูชาแล้วก็บางคนก็อธิษฐาน ว่าหลวงพ่อ
อืม
หนูเนี่ยเป็นนี้ ผมนี่เป็นนี้นะ
อ่า
ถ้าผมกลับไปนี้ถ้าผมหายจากโรคที่ผมเป็นหรือดิฉันเป็นอยู่นี้ดิฉันก็จะมาถวายสักการะต่างๆอะไรเนี่ยดอกไม้ธูปเทียนอะไรเนี่ย
อืม อืม ครับ
แล้วก็หาย
อืม
แล้วก็มากันเรื่อยๆได้ตั้งชื่อหลวงพ่อองค์นี้ว่าหลวงพ่อหายตลอดมา
ครับ ไม่ใช่ว่าพระหายไปไหนแต่ว่าชื่อหายเจ็บหายป่วยหายโรคหายภัย
<laughs> หายยากหายจน หายยากหายจน
หายยากหายจน
บางคนก็มีโชคมีลาภ
ฮะ
มาแล้วนะ
ครับ
มาขอพรจากหลวงพ่อแล้วก็มีโชคมีลาภกลับไป
อือฮึ อืมแต่นี่ที่เป็นเรื่องมหัศจรรย์
มหัศจรรย์
ถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าพูดถึง
ใช่
ก็คือท่านเป็นไม้ใช่ไหมฮะองค์นี้
เป็นไม้เป็นพระไม้
เป็นไม้ทั้งองค์นะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ว่าแกะออกมาเป็นพุทธศิลป์เนี่ยพุทธศาสนาเป็นปางเปิดโลก
บางเปิดโลก
ปางเปิดโลกนี่บางคนเขาบอกบูชาแล้วดีใช่ไหมฮะ
ดี ครับหูตาสว่างไสว
ห้อยแล้ว ครับ
ชีวิตมีแต่เปิด
อืม
ไม่ปิดไม่อับ
ครับ อ๋อนี่ก็คือคนที่เขาหลั่งไหลมาท่านผู้ชมดูสิฮะดูภาพบรรยากาศคนที่หลั่งไหลมาที่นี่นะครับแล้วก็มาหาส่วนใหญ่บางที มาขอแล้วก็หายจาก
หาย
บางทีป่วยอยู่ก็หายไม่เจ็บไม่คือขอให้ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วย
หาย ไม่ป่วย
สำเร็จนะฮะนี่นะฮะท่านผู้ชมอ่ะนอกจากตรงองค์หลวงปู่หายหลวงพ่อหายแล้วนะฮะเพราะยังเห็นคนมาปิดทองกันเยอะเลย
สำเร็จ <coughs> มีหลวงพ่อโต
นะฮะมีหลวงพ่อโต
พ่อโตนี่ก็เป็นพระตั้งสมัยอยุธยา
ครับ
ซึ่งทางวัดของเราก็ไปขอมา
อือ
จากวัดหลักสี่บ้านแพ้ว
อ๋อเหรอฮะครับ
ที่สร้างวัดใหม่ๆนะ
ฮะ
ก็อยากจะมีพระเก่าๆไว้ให้โยมได้บูชาสักการะ
ครับ
พอดีในแถวนี้บ้านแพ้ว
อือฮึ
วัดหลักสี่บ้านแพ้วก็มีหลวงพ่อโตอยู่องค์แล้ว
ฮะ
วัดน่วมก็ไปขอมา
ครับ
ก็ทางวัดนู้นเขาก็ให้มา
อืม
มาให้มาแล้วให้โยมมาบูชากันและโยมก็มาขอพรก็ได้ผลเหมือนกัน
ฮะ
ชาวนาข้างหลังนี้ทำวังกุ้งวังปลา
ฮะ
แล้วก็อธิษฐานกับหลวงพ่อว่าปีนี้ถ้าปลาติดดีกุ้งติดดีนาได้ดีสวนได้ดี
อืม ฮะ
ก็จะมาถวายสักการะสิ่งต่างๆตามที่ขอไว้
ครับ อืม
ก็พอได้ปั๊บก็เวลาถึงงานปี
ครับ
จะมีลิเกมีหนังมีดนตรีมาถวาย
อืม
ก็ศักดิ์สิทธิ์
ฮะ
ศักดิ์สิทธิ์
ก็ถือว่าเป็นมีคือพระเก่าเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพระเก่าจะมีเทวดาท่านรักษา
ใช่ใช่
ผมเรียนถามพระอาจารย์นิดนึงเอาเป็นความรู้นะฮะเหมือนกับว่าคือถ้าท่านผู้ชมชมรายการเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ให้ท่านงมงายนะเพียงแต่ว่าพอเรามากราบบูชาพระพุทธรูปนะฮะโดยเฉพาะพระเก่าเนี่ยก็จะมีเทวดา
ความรู้
นะฮะคือท่านมาปกปักรักษาอยู่แล้วท
เจริญพีร
นี้เขาบอกว่าเวลาขอเราต้องแบ่งบุญให้กับพระแบ่งบุญให้กับเทวดาด้วยไหมฮะพระอาจารย์
เทวดาด้วยใช่เวลา
ยังไงฮะครับ
คือเวลาเรามาก็
อืม
มาถวายกับหลวงพ่อที่เราสิ่งที่เราอธิษฐานไว้นะ
ครับ
สมมติว่าเอาดอกไม้หรือว่าผลไม้อะไรมาถวาย
อืม
ก็ส่งกระแสจิตไปถึงเทวดา ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ด้วย
ครับ
ได้กรวดน้ำพอได้ถวายเสร็จแล้วก็ได้เลยไปถวายสังฆทานและกรวดน้ำให้กับสิ่งต่างๆนะที่สมมติว่าเป็นเทวดา
อืม อืม อือฮึ ครับ
ที่ปกครองหลวงพ่ออยู่
อา
ก็เทวดาองค์นั้นแหละไปรักษาญาติโยม
อือฮึ
นะให้หาย
ครับ
หลวงพ่อไม่ได้ไปรักษาแต่เทวดาที่ปกครองหลวงพ่อ
ครับ
นะไปรักษา
ที่คุ้มครองอะนะครับครับ
และคุ้มครองให้โยมได้หายกันแล้วก็ได้สิ่งที่สมความปรารถนานะ
อืม ครับ พอสมปรารถนาแล้วก็เรียกว่าอธิษฐาน จะทำอะไรให้อันนี้ถือว่าเป็นสัจจะ
เป็นสัจจะ
เป็นสัจจะถูกไหมครับ
เป็นสัจจะเป็นการแสดงความกตัญญู
ครับ ครับ
ต่อผู้ที่เราได้ขอไว้ตอบแทน
อือฮึ ครับ ครับก็เอามาถวายอย่างงี้นะครับอันนี้ที่นี่วัดน่วมกานนท์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีพระพุทธรูปหลวงพ่อหายหลวงพ่อโต
ถวาย พ่อหาพ่อโต
หลวงพ่อโตประทานโทษนะครับไม่ทราบเป็นเนื้ออะไรครับ
เป็นเนื้อ เนื้อทองเหลืองทองแดงสำริดอะไรเนี่ย
ครับ
เป็นเนื้อโลหะ
ครับ
เป็นเนื้อโลหะ
เก่านะฮะ
เก่าแต่หลวงพ่อหายนั้นเป็นเนื้อไม้
ฮะ ฮะ
เป็นเนื้อไม้ นะนอกจากนั้นโยมก็ยังได้มีโอกาสได้บูชาปิดทองหลวงพ่อบ้านแหลม
อืม อือฮึ อือฮึ
จำลองนะ
ครับ
หลวงพ่อโสธรเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
อืม ฮะ
นะพ่อโสธรองค์จริงก็อยู่ฉะเชิงเทรานะ
ครับ
หลวงพ่อบ้านแหลมองค์จริงก็อยู่ที่สมุทรสงครามแต่ที่วัดของเรานี่ได้
ครับ อือฮึ
ทำองค์จำลองเอาไว้
อืม
มีโยมมาถวายไว้เพื่อให้โยมได้ปิดทองกัน
ฮะ อือฮึ
แล้วก็มีปิดทอง หลวงพ่อพุทธชัยมงคล นะหลวงพ่อพระนอน
อืม ครับ
องค์นี้องค์ใหญ่
อืม
นามชื่อว่าพุทธชัยมงคล
อือฮึ
ตั้งชื่อตามตำบลนี้วัดน่วมกานนท์นี่อยู่ในตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ฮะ
เมื่อตั้งสร้างพระขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อตั้งนามท่านว่า
อือฮึ
พระพุทธชัยมงคล หลวงพ่อตวน
ฮะ
อดีตเจ้าวาด วัดน่วมกานนท์เป็นผู้
อืม องค์นี้มันไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาเป็นผู้ที่ริเริ่มสร้างหลวงพ่อพระนอนไว้
ครับ อือฮึ
และท่านก็ยังได้ออกวัตถุมงคลไว้หลายๆอย่าง
อืม
นะก็
ปัจจุบันนี้วัตถุมงคลหลวงพ่อต่วนมีเหลือไหมฮะ
มามีหายากไม่ที่วัดไม่มีแล้ว
จริงฮะ
จริง
ผมว่าอาจจะแอบไว้นะฮะครับ
<laughs> นอกจากว่า
ครับ
มีคนที่เขาบูชาไว้ก่อนนู้น
ฮะ
แล้วก็มีคนต้องการ
อือฮึ
แล้วก็ให้บูชาต่อ
อ๋อก็คือต้องมาขอแบ่งกันแหละ
ขอแบ่งกันแล้วก็ที่ดังมากๆก็คือปลัดของท่าน
ครับ อ๋อปลัดขิกนะฮะ
ปลัดขิกของท่านเนี่ยโอ้หากันเมตตามหานิยมค้าขายดี
ฮะ
คนเขาเชื่อกันนะ
ครับ
เชื่อกันก็ว่าถ้าเวลา
อือฮึ
ทำร้านค้าเปิดร้านค้าขายขายผักอะไรแล้วแต่ละนะเอาปลัดของหลวงพ่อแช่น้ำก่อนแล้วที่ฐานแล้วก็พ
อืม ฮะ ครับ อ๋อพรหมนี่วิธีใช้
รมในผักในสิ่งต่างๆนั้นแล้วก็ขายดี
ฮะ
โอ้คนมากัน
โอ้โห ไม่ธรรมดา
<laughs> ไม่ธรรมดา
ผมพกรุ่นแรกท่านอยู่นะท่านผู้ชมฮะขอบอกอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
แล้วนอกจากนั้นยังมีเหรียญมีอะไรของท่านอีกหลายอย่างวัตถุมงคลของท่านนะ
<laughs> ครับ อือฮึ ครับ
ก็เป็นที่แสวงหาของคนแถวนี้
ฮะ
คนบูชากันมาก
แต่ผมว่าน่าจะมีอยู่นะฮะก็ลองมาหากันเอาเองนะท่านผู้ชมฮะหรือจะมาขอแบ่งกับเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเผื่อเขาแอบไว้ฮะเผื่อมี
เจ้าหน้าที่ก็เนี่ย มีอยู่
นะฮะบางทีเขาบูชาไว้ นะฮะ
นอกจากนั้นก็ยังมีการบูชาปิดทองหลวงพ่อ
อือฮึ
พระพรหมสีหน้า
ครับ
นะพระพรหมสีหน้าพรหมผู้ประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาโยมก็มาขอพรกัน
อือฮึ ฮะ ครับ
นะไหว้พระ
อือฮึ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ <coughs> โยมก็ได้มีโอกาสสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ได้เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ใส่ลงไปในโลงศพจำลอง
อืม ครับ
นะคนก็
อันนี้ทำเพื่ออะไรฮะ
ทำเพื
ค่รับ
อคนที่มีเคราะห์
อือฮึ
จะฝากเคราะห์สิ่งชั่วร้ายอันสิ่งไม่ดีทั้งหลายน่ะ
ครับ
ฝากไว้ในโลงศพ เอาสิ่งที่ดีๆกลับไป
อืม ฮะ
นะบางวัดก็มีบางสุกุลแล้วนอนในโลงศพนะ
ผมเคยเห็นบางทีแบบนอนลงไปเลย
นอนไปเลยแต่วัดเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
อือฮึ
โยมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ฝากสิ่งไม่ดีเคราะห์ร้ายสิ่งชั่วร้าย
อืม อืม
ฝากไว้โดยเฉพาะปีนี้
อือฮึ
คนที่เกิดปีฉลู
ครับ
ปีมะแมเป็นปีชงนะโอ้คนมาก็มาเขียนชื่อไว้เพื่อจะฝากสิ่งที่ชงไม่ดีอ่ะ
ครับ อืม
ใส่ไว้ในโลง
ก็คือ แล้วทีนี้พอเขียนชื่อแล้วเราเอาตรงเนี้ยฝากลงไปในโลง
ใช่
ทางวัดทำอะไรต่อกับบรรดากระดาษชื่อตรงนี้
เราวันข้างหน้าวัดนั้นเราก็ไปเผาเสียไปทำลายเผาอะนะ
ครับอือฮึ ครับ ครับ
สิ่งที่ไม่ดีให้มันได้หมดไป
ก็ต้องมีการสวดอีกนะฮะก็ทำ
สวดอีกสวดอีกสวดแล้วก็เผาโดยเฉพาะ
ฮะ
ปีนี้
ครับ
นะงานปีของเราก็ วันหลังตรุษจีน
ฮะ
วันที่19 20 21 22 23 เป็นงานปีวัดน่วมกานนท์
อืม ครับ
ก็ขอ
5วันนะฮะ5 วัน
เจริญพร 5 วัน
ฮะ
ก็ขอเจริญพรชักชวนญาติโยม
อือฮึ
ทั้งหลายผู้ใจบุญมาร่วมกัน
อืม
นะเสร็จแล้วก็โยมอยากจะดู เกี่ยวกับ
ครับ
ราศี นะว่าปีนี้เคราะห์ดีหรือไม่ดีอาจารย์ลักษณ์มาทำนายไว้ว่าคนเกิดราศีมังกร
ฮะ อ๋อแต่ละราศี
เป็นยังไงคนเกิดราศีกุมเป็นยังไง
อืม
คนเกิดเป็นราศีมินโชคชะตาเป็นยังไงทุกราศีละก็มาดูกันได้โดยเฉพาะ
อืม อือฮึ อืม
โยมที่เกิดวันอังคาร
ครับ
นะวันอังคารนี่ก็เป็นพระนอนประจำวัน
อืม
นะก็มาไหว้มาสักการะกันมาก
อือฮึ ฮะเพราะว่าตอนนี้ท่านนอนตากแดดอยู่นะฮะท่านผู้ชม
<laughs> นอนตากแดดอยู่อะ
ก็คือเรียกง่ายๆว่ารอจตุปัจจัยที่ว่าจะมาสร้างวิหาร
จตุปัจจัย ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้เห็นให้ทางกรมศิลป์ออกแบบไว้
ใช้แบบเอาแบบไว้เพราะวัดเราก็เป็นวัดที่อยู่บ้านนอก
ครับ ฮะ
จตุปัจจัยก็มีน้อยต้องค่อยๆรวบรวมไปเรื่อยๆ
ฮะ
แต่ได้สตังค์จากญาติโยมนี่แหละมาช่วยกัน
ครับ
โยมก็มากันเรื่อยๆที่เห็นเนี่ยนะ
ก็จะได้ขึ้นวิหารสักทีนะฮะนี่ก็ได้ก็
ปีนี้ละปีนี้ปี 2558ปลายปีหลังจากกฐินแล้ว
ตั้งใจแล้วนะฮะครับ อือฮึ ครับ
ก็ จะเริ่มทำละ
อืม
เริ่มทำวิหาร
อา
ถวายหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อนั้น
ครับ
เป็น <coughs> พระที่ทำด้วยปู
อือฮึ
นไม่ใช่ทองเหลืองทองแดงนะ
อา
ถ้าเราตากแดดตากฝนอยู่นานๆถ้าวันไหนเกิดร้าวขึ้นมา
อืม
ฝนซึมลงไปได้
อืม
นะก็จะเกิดปฏิกิริยาเหล็กก็จะเป็นขี้สนิม
อืม ครับ
นะความเสียหายก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพระนอนทุกแห่งที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะ
อืม
เขาก็จะมีวิหาร
อ๋อเลยสร้างวิหารคลุมไว้อะฮะ
เรา คลุมไว้เพื่อรักษาหลวงพ่อให้อยู่ได้นานๆ
ครับ ครับ
หลายๆร้อยปี
ครับอ๋อนี่ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับอยากให้มาร่วมกันก็คือเรียกว่ามาสร้างบุญตรงนี้นะครับสร้างบุญได้บุญได้กุศล
อืม
สร้างวิหาร
อืม
เนี่ยก็คือ ครอบพระนอนอีกทีหนึ่งนะครับคือจะไม่ได้เลื่อนท่านไปไหนแหละแต่ว่าจะสร้างวิหารคลุมเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ครอบ รูปแบบวิหารก็มีอยู่
ครับ มีอยู่นะครับ
มีอยู่โยมอยากจะดูก็มาดูได้ออกแบบไว้แล้ว
ครับ อา ครับงบประมาณนะครับ
งบประมาณกะไว้ประมาณสัก30 ล้าน
ครับๆครับ
ช่างนะ
ครับ
ช่างก็มาเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า 30 ล้านหลังนี้เพราะหลังใหญ่และยาว
อือฮึ ครับ อืม
ใหญ่ยาวพอสมควร
ครับเพราะว่าได้ชื่อว่าตอนนี้คือในจังหวัดสมุทรสาครพระนอนใหญ่ที่สุดแล้ว
ใหญ่ที่สุด
ครับ
เรียกว่า1 ใน 3ของประเทศไทย
อือฮึ
มีสิงห์บุรี
อือฮึ
อ่างทองแล้วก็สมุทรสาคร
อืม ครับ
ความใหญ่ความยาวพอๆกัน
อืม
พอๆกัน
ครับโอ้โฮ อ้าวท่านผู้ชมนะมีโอกาสนะฮะมาร่วมบุญแล้วผมทราบอย่างหนึ่งพระพุทธศรีหาไสยาหรือพระนอนเนี่ยเป็นหนึ่งในพระประจำวัน
ประจำวัน
ปางประจำวันที่มีฤทธิ์มากนะฮะ
วันอังคาร
ปางปราบอสุรินทราหู
ใช่ใช่เจริญพรใช่เจริญพรเจริญพร
นะฮะใช่ไหมฮะพระอาจารย์ครับ ครับ เห็นบอกว่าบางคนบอกว่าต้องห้อยเฉพาะคนวันอังคารจริงๆก็ผมว่าไม่ใช่อะนะฮะบางทีบอกอะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ราหูเข้าอย่างเงี้ยนะหรือว่าดวงไม่ดีดวงตกดวงไม่สูงส่งผมใช้อย่างนั้นเลยพระนอนเนี่ย
แล้วก็การบูชาพระนอนเนี่ย
ครับ อือฮึ
เราก็อยู่เย็นเป็นสุขนะ
ครับ
นอนกลางคืนพักผ่อนกลางคืนก็สบายไม่ต้องมา
อือฮึ ครับ
พะวงพะวังอะไรต่างๆ
อืม
เพราะว่าเราได้บูชาพระนอนมีพระนอนติดอยู่กับตัวเราแล้ว
ครับ
เราก็อยู่เย็นเป็นสุขอะหลับนอนพักผ่อนก็สบาย
อืม
ฝันดีตลอดไม่ฝันร้าย
<laughs> ครับผม <laughs> ครับ
<laughs> ไม่ฝันร้าย
ฮะแล้วด้านหลังเนี่ยองค์นี้
ด้านหลังนี้ก็เป็น
ครับ
อุโบสถเป็นโบสถ์ประจำวัดน่วมกานนท์ในอุโบสถนี้ก็มีหลวงพ่อใหญ่
ครับ ครับ ฮะ
นะองค์นู้นหลวงพ่อโต
อ่า
องค์นี้หลวงพ่อใหญ่
อ๋อถ้าหลวงพ่อโตอยู่ตรงนู้น
หลวงพ่อใหญ่อยู่ในนี้
หลวงพ่อใหญ่อยู่ใน